จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีจากอิงแลนด์เด้อพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆ คนจ้า สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ค่ะ พาทุกคนเข้าป่าเด้อพี่น้อง เข้าป่า เดินออกกำลังกาย แล้วก็สิ่งสำคัญสายตาหาเห็ดพร้อมเนาะพี่น้อง มันจะมีบ่ สิพาทุกคนไปหาเนาะ นั่นล่ะ มื้อนี้ฝนตกเด้อพี่น้อง ฝนตกรินๆ น่ะนะ ทรายก็เลยใส่เสื้อกันฝนไปนำนะจ้ะ เป็นทางอันนั้น โอ้ เป็นป่าอันนั้น มันก็บ่แม่นเป็นป่าจ้ะ หมายถึงมันจะเป็นทางให้คนเดิน มันจะมีทางอยู่พุ้น แล้วก็มีถนนแบบนี้ให้จักรยานน่ะนะคะ เพิ่นขี่จักรยานนะพี่น้องค่ะ พุ้น หญิงจอย <laughs> ร้องเพลงได้เลย บ่ค่อยมีคน มื้อนี้ฝนตกริน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ย่อสวยด้วย
เออ
สวัสดีค่ะ เข้าป่า
เออ เข้าป่า อย่าพูดเสียงดัง
หมาจะวิ่งมากัด ได้ยินเสียงหมาตรงไหนสักที่เพื่อน
เขาเดิน พาหมามาเดิน ไปบ้านนี้เฮาพี่น้อง แสดงว่ามีคนมาหาแล้วจ้ะ เห็นบ่นั่น นี่ เขาเจ้าก็บ่เอา เป็นฮอยเขาเจ้าเคลียร์ เพราะว่ามันเฒ่าแล้วนะจ้ะ อันนี้ก็เห็ดเผิ้งจ้ะ กินได้เนาะ นี่เห็นบ่ แสดงว่ามีคนมาหาก่อนเฮาแล้ว <laughs> เพราะว่าคนอยู่แถวนี้เพิ่นก็กินคือกัน ฝรั่งก็เป็นบางคน แต่ส่วนน้อยจ้ะ ที่จะฝรั่งจะกินนะ ก็มีคนไทยมาอยู่เด้อจ้ะเด้อ เห็นบ่เนี่ย เพิ่นพาหมามาย่าง คนไทยอยู่แถวนี้ก็มีจ้ะ พี่น้องเอ้ย ย่างไปแล้วก็ย่างมาแล้วก็ย่างไป <laughs> คุณหญิงจอย เห็ดบ่ค่อยมีดอกจ้ะ แต่ว่ากะม่วน จอยพาเก็บเห็ดอันนั้นจ้ะ เห็ดไข่เน่า เห็ดไข่เหม็นว่าซั่น เห็ดไข่เน่าไข่เหม็น อันนี้มันไข่เหม็นหรือไข่หยังล่ะนี่ จอย นี่ จอยเพิ่นพาเก็บเห็ดไข่ พี่ชายก็บ่รู้ดอก ไข่เน่า ไข่เน่า ไข่เหม็น อัน แม่นแท้ๆ เลยนี่จอย นี่ แม่น ฝรั่งเขาก็กินจ้ะ แต่เขาว่ามันเหม็น แต่ว่าทรายบ่เคยกินดอก เขาไปลอกเปลือกออกแล้วก็ไปนั่นล่ะ เดี๋ยวทรายไปให้จอยเบิ่งก่อน พาหมู่เจ้าส่องป่าไปเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะชีวิตยามบ่ได้เฮ็ดงานเนาะ เข้าป่าคือบ้านเฮานั่นล่ะ เข้าป่า แม่นบ่นี่นางคำแพง
ใช่ เออ ใช่ นู่นนู่นนู่นพี่ อันที่มันงอกให้เขาดูหน่อยนะ
โอ้ อันที่มันนั่น เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง มันใหญ่แล้วน่ะนะจ้ะ นี่จ้ะ เหม็น เหม็นเด้ ช่วงออกใหม่ๆ สิมีอันนั้น อิหยังก็ฮือ แมลงวัน แมลงวันมาตอม นี่ยามเพิ่นออกจากไข่มาแล้ว เขากินบ่ได้จ้ะ ยามออกจากไข่มาแล้ว ให้กินแต่ตอนเป็นไข่อยู่เพิ่นว่า ทรายก็พาหมู่เจ้ามาเบิ่งป่าทางอังกฤษจ้ะพี่น้องคะ ป่าแต่ละป่ากะบ่คือกันนั่นล่ะจ้ะ อันใดสิ โอ้ย นั่น บางหม่องก็มีเห็ดหลาย บางหม่องก็บ่มี ปีที่แล้วตัวนี้มีหลายอยู่ เบิ่งติล่ะจอย เห็ดอันนั้น เห็ดเกาลัดพี่น้อง โอ้ เห็นนำเขาตั้งดอกหนึ่ง บัดนี้ดอกแรกเด้อนี่ สาธุ <laughs> นอนพ่อวออยู่แบบว่าหยังค่ะ ฮะ เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอันกระรอกมันมากิน เห็นบ่ เขามาแทะมาหยังแล้ว เนาะ ก็นี่ล่ะ เห็นดอกแรกเลย เป็นเห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะ ตัวนี้เนาะ งาม ดอกแรกที่ทรายเห็น ก็มันแบบว่าได้ย่างออกกำลังกายไปนำพี่น้อง นี่ล่ะ พวกทรายก็เป็นวันหยุดของเจ้าของที่เลือกว่าจะเฮ็ดอีหยัง พวกทรายเลือกเข้าป่าเลยจ้ะ กับพวกจอยนี่
โอ้ งามพี่
เออ
งามงามงาม ไอเห็ดไข่เหม็นน่ะ ถ้าชื่อเป็นภาษาอังกฤษ เขาเรียกว่า common egg เนาะ common stink egg
Stink egg ประมาณนี้แหละ
Common stink egg
นั่นแหละพี่น้อง คือความม่วน ความอยากมาน่ะนะจ๊ะ คือวันหยุดจากทำงานแล้วจะเลือกไปไสก็คือแล้วแต่คนเนาะ เออ คนไหนรีแลกซ์ในเรื่องของว่าไปช้อปปิ้ง เข้าเมืองแต่งตัวงามๆ ก็เฮ็ดไป คนใดรีแลกซ์แบบพวกทรายเข้าป่าเนาะ ห่อข้าวมากิน มากินป่า มาเดินป่า แต่เบิ่งเห็ดไปนำจั่งซี้ มันก็สิมีความสุขคนละแบบอะนะจ๊ะ มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ โอ้ มื้อนี้มาทางภาษาอีสานเด้มื้อนี้ มื้อนี้ไปฝั่งอีสานเด้จอย <laughs> เออ เนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะจ้า เออ โอเคบ่จอย เห็ดเม่นพี่น้อง หรือเห็ดหนังไก่จ้ะ เอาไปผัดกะเพรา ผัดกะเพรา <laughs> นี่แหละเห็ดที่เราเห็นวันนี้ มันเป็นเห็ดหนังไก่ เห็ดเม่นนะคะ ทุกคนค่ะ มันกำลังขึ้นพี่น้อง นี่จ้ะ แต่เพิ่นขึ้น เพิ่นสิขึ้นเป็นสายกันไปจ้ะ เห็ดหนังไก่ เห็ดเม่น เออ ถ้าดอกใหญ่ก็สิดี นี่กำลังพอดีจ้ะ แต่ว่าก็ใหญ่กว่านี้ก็สิงาม ทรายก็สิเลือกเอาแต่ดอกที่พอกิน โอ้ย เพิ่นเป็นเห็ดที่แบบเปราะเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดเปราะบาง คือแบบเอาไปต้องค่อยๆ ไปล้าง แล้วก็ไปต้ม ผัดบาดนี้จ้ะ นี่ ข้างล่างมันสิเป็นคือจั่งหนังไก่ คือจั่งเม่นน่ะนะ เราต้องขูดออกอะนะจ้ะ แต่ว่าถ้ามันบ่แก่แฮงก็บ่ต้องขูดออก นี่พี่น้องเบิ่ง นั่นมันมีหม่องละดอก แล้วสะออนมันหลายๆ พุ่น เห็ดหนังไก่ เจอหนึ่งดอกพุ่นเด้อ <laughs> มันมืด เบิ่งแหน่ มันเจ้าเบิ่งติล่ะ มืดอื้อคืออยู่ มืด แต่ว่ามันมองไปมันจะเห็นคือจั่งเห็ดเหลืองๆ อยู่จ้ะ ขาวๆ ว่าจอยเพิ่นตาดี <laughs> หมุนป้าจอยว่าดอกใหญ่ อุ๊ย นี่เด้ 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 นี่ มันอยู่ใต้อันนี้ นี่ พี่น้อง จะเห็นตัดกับความมืดพี่น้องจ๋า นี่ เก็บม่วนๆ มันกรอบเด้จ้ะ ที่บ่อยากเอาแบบว่า ต้องเฮ็ดค่อยๆ นี่แหม หมายถึงใส่เว้าสู่ฟังนี่คือเพิ่นเปราะบางหมด เห็นบ่ อยู่ใต้อันนั้น โอ้ย บางคักบางแน่ นี่ แตก ต้องค่อยๆ แต่ว่าถ้าต้มแล้วมันก็จะแข็งจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ โอ้ย ได้เห็นอยู่นี่ดอกหนึ่ง เจ้า มึงน่ะ หม่องละดอก ถ้าดอกใหญ่ๆ ก็เอาจ้ะ นี่ พุ่นดอกหนึ่ง พุ่น ถ้ามันมืด มันตัดกัน อันความจริงนี่มืดมืดเด้พี่น้อง แต่ว่าในกล้องบ่ค่อยมืดปานใดนะ เห็นบ่ แนมไปมันจะเห็น นี่ นี่จ้ะ โอ้ ไปบาด แม่นแท้เลยว่าซั่นจ้า เอิ้นกันสองพี่น้องเบิ่ง อู้ย งามงามจ้อย นี่ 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 โอ้โห งามค่ะ งาม เห็ดอันนี้ก็ดีนี่ เห็นบ่ เห็ดเม่น เห็ดหนังไก่นี่ มันกรอบ มันแซ่บสำหรับทรายเด้พี่น้อง โอ้ย นี่ดอกงาม ดอกแรกที่พี่ได้จ้อย งามแฮง เบิ่งจ้า เบิ่ง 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 อุ้ย นี่ ไหนเบิ่งนี่ เห็นบ่ เห็ดแบบนี้ก็แซ่บจ้ะ หมายถึงว่าสำหรับทรายนี่ทรายแซ่บนี่ โอ้ย เบิ่ง ทรายสิเหยียบเนาะ พุ่น งัดขาเพิ่นขึ้น เออ มีแต่ดอกงามๆ จ้อยหม่องนี้นะ เบิ่ง งัดขาขึ้นพี่น้อง นี่ ป๊าด งามงาม เออ อันอีหยังก็ <laughs> อีหยังก็ แบล็คเบอร์รี่ เออ ว่าซั่นพี่น้องเบิ่ง อู้ งาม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  แต่ว่าต้องค่อยๆ ค่อยๆ นางเอกเพิ่นสิอันนั้น มันสิหักกันนะจ้ะ เพิ่นหักง่าย เบิ่ง อู้ย งาม นี่ค่ะพี่น้อง พี่เห็นหนึ่งหมู่เลยงามเลยจอย เก็บเข้า เก็บเข้า <laughs> ตะคุ่ม ตะคุ่ม เห็นแล้วแล้วพี่ งามจอยเอ้ย
ก็เรียกกันถ่ายกันสองคน
<laughs> สองคนพี่น้องพี่ชาย พี่ชายว่าซั่น จอยว่าทางนั้นเจ้าว่าซั่น
ดูเด้อเพื่อนๆเด้อ ดูไป
เจ้าเอ้ย
เห็นไหมเนี่ย ถ้าได้เจอก็ได้เจอแบบคักๆเนี่ยขามันน่ะมัน
เนาะ
ดูดิ
แม่น เออ พุ่น
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆเนาะ อย่าเบื่อกัน
เออ อย่าเบื่อทุกคนได้นี่ ทุกคนจังซี่ล่ะสองคน
ถ่ายกันเองอย่างนี้แหละ
เออ
ป่านี้จอยเคยพาพี่ทรายมาแล้วเนาะ
แม่น
โอ้ยเจ๊เอ้ย
บางหม่องมันสิบ่มีขาไง มีแต่แบบว่าหัว โอ้ มีแต่หม่องบานๆมันนะ จอย
ไม่ คือดินมันแข็ง
เออ อันนี้มันมีขาพี่ก็เลยสะออนน่ะนะจอย เอา เฮ็ดแฮงบ่ได้ เพิ่นแตกแล้วเห็นบ่น่ะ
ก็ออกมันนั่นพี่ใจเสาะ
เพิ่นใจเสาะ
ผัดกะเพราเจ๊ ไก่ผัดขิงก็อร่อย
อันนี้เพิ่นคือไก่เนี่ยนะจ๊ะ เพราะเป็นเห็ดหนังไก่ เห็ดเม่นเพิ่นมันรสชาติคือจั่งกินไก่เลยเนาะจอยเนาะ
จืดๆอย่างนั้นน่ะ ไม่มีความเหม็นนะ
เออ
เอากองๆไปก่อน เดี๋ยวตัดขาก่อนเจ๊
เดี๋ยวไปลงเลยแม่นบ่
เดี๋ยวมาลงเลย ดูแล้วขี้ดิน ขี้ดินหลายหลายเจ๊
แสดงว่าฝีมือเจ๊แล้วที่ขี้ดินได้หลายนะ
ฝีมือเจ๊ กำมาใส่พวกใส่พวกอยู่ฮะ นี่แหละเมนูพวกเราสองคน แซ่บกันใหญ่เจ๊เอ้ย แต่ว่าผัดอร่อยกว่าแกงเนาะ ผัดน้ำมัน
ใช่
ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะ ไก่ผัดขิง จอยเคยทำเห็ดผัดขิงอะ
แม่นบ่
แต่ไม่ใส่ไก่อะ เอาแต่เห็ด แซ่บแซ่บ
แล้วพี่ผัดรวมมื้อที่เขาเก็บมานั่น
แซ่บไหม
แซ่บ รวมสู่เห็ด เพราะมันได้เห็ดอย่างละนิดละหน่อย
แต่ถ้าให้เอาเห็ดอันนี้กับเห็ดอย่างอื่น จอยก็เห็ดอันนี้อร่อยกว่าเนาะ
แม่น มันกรอบเด้ เวลาเพิ่นลวกแล้วนะ
แล้วมันหาง่ายกว่าเห็ดผึ้งหวานมากเพื่อนๆ แม่น ถ้ามันขึ้นมานะ มันก็จะขึ้นกันเป็นหมู่ๆ เป็นสาย นี่ เอานี่ อันนี้ก็เอาไป นู่นน่ะ เห็นไหมน่ะ
นี่แหละจ้า กลับมาแล้วพี่น้อง จอยทำความสะอาดได้แน่อยู่ ได้หลายอยู่ อันนี้เห็ดมันปูเนาะจอย
จ้ะ
เห็ดมันปู อันนี้เห็ดหนังไก่ เห็ดหยังก็คือเห็ดเม่นจ้ะ
เห็ดเม่น เห็ด hedgehog mushroom ถ้าภาษาอังกฤษ
เนี่ย จอยก็สิตัดขาออกแบบนี้แล้วก็หม่องในทางใต้มันที่เป็นเหมือนกับหยังก็คือจอยขี้ไก่ขางอะนะ ก็ขูดขูดออกนี่มันจะเป็นเม็ดแบบนี้
ใช่ แต่ว่าฝรั่งเขาเรียกว่าเห็ดเม่นนะจ๊ะ
เห็ดเม่นหมายถึงว่ามันสิมีคือเม่นน่ะเนาะ เนี่ย ข้างหลัง
เนี่ย มันมีอย่างเงี้ยเพื่อนแทงออกมาเนี่ย อย่างเงี้ย ถ้าภาษาฝรั่งเขาเรียก hedgehog mushroom นะพี่
เออเออที่แปลว่าเหม็นน่ะนะ Hedgehog นั่นนะ
จ้ะ แต่ว่าถ้าคนไทยเรียกอ่ะเขาเรียกว่าเห็ดหนังไก่ แต่ภาษาจริงๆของที่นี่เขาเรียก hedgehog mushroom จ้ะ
เออที่แปลว่าเหม็นแม่นที่แปลว่าเห็ดเหม็นนี่แหละได้หลายอยู่พี่น้องเห็นบ่พุ่นแล้วก็ทำความสะอาดโดนอยู่เด้อนี่บ่มันธรรมดาเด้
ใช่ ใช่
มันแบบดอกน้อยแบบ แต่ว่าก็ถือว่าดอกใหญ่ของที่พวกใส่ได้นะ แต่ว่าหมายถึงว่าดอกเขาต้องทำความสะอาดทีละดอกทีละดอกบ่คือเห็ดเผิ้ง
เราต้องใส่ถุงมือด้วย เพราะว่าสีเห็ดเขาออกทำให้มือดำล้างออกยากยากเพื่อนๆ เนี่ย
นี่แหละ ม่วนหลายพี่น้องมื้อนี้
สนุกสนานกันจ้ะ
แล้วก็มาทำความสะอาด ก็เอาไปต้มจ้ะ ให้มันสุก แล้วก็เฮ็ดหยังก็ได้ ผัด
ผัด ส่วนใหญ่จะผัดแซ่บ
ผัดจะแซ่บ มันจะกรอบกรุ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 บเนาะ
จ้ะ